สวัสดีครับ FC ช่องลุงช้าง มาดูแมลงขุดรูนะครับ คล้ายตัวต่อฮะคล้ายตัวต่อ จะไปขุดดินจาก ใต้ดินนะมากอง เดี๋ยวดูไปพร้อมกันนะตัวเล็กนิดเดียวฮะ กำลังทำงานอยู่ จะปักคาบแล้วเอาขาเขี่ยออก เห็น เมื่อคืนนี้ฝนตกครับฝนตก ตัวเล็กนิดเดียวฮะแต่ว่าขุดกองดินใหญ่กว่า ตัวเขา10 เท่าเลย ขยันนะขยัน ไม่รู้แมลงอะไรไม่รู้จักแต่เห็นแปลกดี ถ่ายให้ดูนะครับถ่ายให้ดู ก็เป็นตระกูลแมลงนะช่วยทำให้ดิน เหมือนพรวนดินนะครับ เป็นดินทราย แมลงตัวนี้ดูน่าจะมีพิษนะฮะมีพิษอาจจะ ขุดดินแล้วก็ฝังไข่เอาไว้ แล้วเวลาจับ อาหารเป็นแมลงตัวอื่นได้อาจมา ทำให้เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะฮะ มาฝังไว้ในรูเพื่อให้ลูก ที่ฟักออกมาจะได้กินนะฮะได้กิน ตามวัฏจักรที่เราเคยพอเคยได้ยินนะฮะได้ยินในตระกูลแมลง เนี่ยออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว นี่นะเอาปากคาบแล้วก็ เอาเท้าเขี่ยเท้าเขี่ย เห็นแปลกดีเห็นแปลกดีนะไทย FC ได้ดูนะไทย FC ได้ดูนั่นน่ะตัวเบลอเลย โอเคนะครับ อีกคลิปสั้นๆจากช่องลุงช้างเฉยๆนะครับ สรรหาพามาให้ FC ได้ดู นะครับ มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างนะครับเป็นธรรมชาตินะธรรมชาติ เจออะไรก็ถ่ายให้ดูนะฮะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ